ครับตอนนี้เรามาอยู่กันที่เขื่อนระบำ นะครับ หรือเขื่อน ทับเสลาอ่างหรืออ่างเก็บน้ำทับเสลานะครับ ก็ เป็นจุดพักผ่อนจุดเช็คอินนะครับ สำหรับ คนทั่วไปนะครับ มาพักผ่อนหย่อนใจนะครับ มาตั้งแคมป์ครับ ก็จริงๆแล้ววันนี้จุดมุ่งหมายครับ จะมานั่งเรือนะครับ ไปชม สัตว์ป่าที่ลง มาหาอาหารกินครับ ตาม ริมน้ำของเขื่อนนะครับ แต่เหมือนว่าฝนตกนะฮะ อาจจะไม่ได้ออกไปนะครับนะฮะ ไม่เป็นไรครับวันนี้เหมือนกับว่ามา survey ก่อนหนึ่งรอบนะครับ เราอยู่ใกล้ๆแค่ประมาณ100 โลนะฮะ อาจจะมาคราวหลังอีกรอบเนี่ยครับบริเวณนะครับ ตอนนี้ฝนเริ่มตกลงเม็ด เริ่มหนาขึ้นแล้วครับโอเค ครับตอนนี้ก็ฝนหยุดแล้วนะครับนะฮะ ก็ยังอยู่กันที่เขื่อนระบำหรือเขื่อนทับเสลากันอยู่นะครับ เราจะลงเรือนะครับ ไปส่องสัตว์กันนะครับ ก็ ยังไม่รู้ว่าจะเจอสัตว์อะไรจะเจอช้างหรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจใช่ไหม
ค่ะเราคือ
เนาะเดี๋ยวรอเรือสักครู่นะครับ ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้ไปแล้วนะฮะคิดว่ามาเสียเที่ยวแล้ว <laughs> ต้องวัดดวงสักนิดนะครับ
สัตว์ป่าธรรมชาติค่ะวัดดวงหน่อยนะคะ
ว่าจะเจออะไรนะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวรอเรือนะครับ เรือหนึ่งลำไปได้3 คนนะฮะ
ใช่ค่ะ
ใช้เวลาประมาณกี่นาทีครับเนี่ย
2 ชั่วโมงค่ะ แต่ถ้ามืดก็คือ
อือฮึ
ที่คนเรือเขาจะเลทให้หมดแสงจบ
อ๋อ ถ้าชัวร์ๆนะครับ ก็เข้าไปอยู่ที่เพจ
ชื่อเพจลานกางเต็นท์ท่าเรือบ้านวังทองค่ะ
โอเค นะฮะเพื่อไม่ให้พลาดครับวันนี้เกือบพลาดเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเราไม่ได้นัดไว้
แต่ถ้ามาก็คือ แต่ถ้ามาคืออยากให้โอนจองก่อนนะคะ
ใช่ โอเค โอนจองสักนิด
จะได้ไม่พลาดค่ะ มาหน้างานคือ
ติดต่อเข้าไปในเพจปักหมุดไว้ให้นะครับ ว่าติดต่อทางเพจไหนนะฮะ โอเคอย่าช่วงนี้รอเรือแล้วก็ไปส่องสัตว์กันครับ โอเคครับ ตอนนี้เราลงเรือกันแล้วนะครับ ก็ เดินทางกันด้วย2 คนนะครับ ก็ใส่เสื้อชูชีพนะครับความปลอดภัยตอนนี้เรากำลัง มุ่งหน้าไปทาง เขตริมน้ำอีกฝั่งหนึ่งนะครับนะ โอเค
ยังไงเก็บหินก็ตายก็ไปพัน
โอเค วิ่งเล่นกันนะทราย เหมือนสวนสัตว์เปิดนะฮะตอนนี้ หันหลังอย่างเดียวตอนนี้ช้างหันหลังอย่างเดียว โชว์ตูดอย่างเดียวเลย โอเคได้เห็นชัดนะฮะ นี่เป็นเนื้อทรายใช่ไหมฮะ
ครับ
นี่ก็เป็นฝูง หลายตัวอยู่เหมือนกันนะครับนะ
คนละมั่งครับละมั่งข้างหลังครับออกสีส้มๆ
ผลละมั่งอ๋อตัวเล็กๆ
ครับ ข้างหน้าที่เป็นเนื้อทรายละมั่งอยู่ข้างใน
นู่นฮะละมั่งนะตัวเล็กๆอยู่ข้างในนะฮะ ข้างหน้านี่จะเป็นเนื้อทราย ละมั่งเดินชูคออยู่ใช่ไหมเนี่ยอยู่หลังสุดตัวสีตาลขาวๆ
ครับ
โอเคถือว่าชัดนะครับจุดนี้ถือว่าชัด เพราะว่าไม่ย้อนแสงนะฮะ